ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องชม อ่ะ แอดจะพามาสรุป สิบเก้า สำนักกันนะพี่น้องทุกชม สรุป สิบเก้า สำนักกันนะซึ่งงวดที่แล้วอ่ะแอดสรุปกันเข้าที่ อ่า เด่นที่เจ็ดสิบเข้าเจ็ดสิบล่างกันตรงๆชมเนาะอ่าเลขวิ่งก็เจ็ดก็เข้ากันนะพี่ชมเลขวิ่งก็เข้ากันนะพี่ชมเนาะ อ่ะงวดนี้ มาเบิ่งกันต่อพี่น้องพี่สิบเก้าสำนักอ่ะไปกันเลยพี่น้องชม อ่ะสำนักแรกนะครับผม สำนักแรกของ อ่าปู่สี่ศูนย์ให้ล่างมาก่อนนะพี่ชมเนาะอ่ะส่วนโค้งสุดท้ายอาจจะไปติดตามอีกครั้งหนึ่ง ให้วิ่งสี่กับหกนะครับผมวิ่งสี่กับหกเด่นหกอ่าจับคู่ก็หกสี่ หกห้านะครับผมนี่คือปู่สี่ศูนย์นะครับผม อ่าส่วนซองประมูลอ่าซองประมูลที่ก็เข้าเลขวิ่งกันอ่ะมันนี่ให้มา หกกับห้าซองประมูลจับคู่ห้าศูนย์กันพี่น้องชมกับปู่สี่ห้าอ่าสองตัวมาหนึ่งตัว อันนี้คือเลขซองประมูลของปู่สี่ห้า อ่าสำนักต่อไปนะครับผม อ่ะแอดจะไปอย่างรวดเร็วพี่น้องชมเนาะอ่าถ้าดูไม่ทันแคปหน้าจอไว้พี่น้องชมอ่าวิ่งบนเลขลับเกาหลีอ่าวิ่งบนสามกับสี่อ่าเด่นที่หก สามหนึ่งอ่า อ่าเน้นที่สามสามหนึ่งดังนั้น เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้อ่าวิ่งล่างงวดที่แล้วเข้าที่ล่างกันพี่น้องชมเนาะงวดนี้ให้วิ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเน้นหนึ่งสองครับผม แอดจะไม่อ่านหมดทุกตัวเดี๋ยว เวลาจะยืดยาวกันไปผู้ชมให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องชม อ่าสำนักต่อไปนะครับผม สำนักต่อไป วิ่งบนล่างของอ่า เลขลับอิสราเอลพี่ชมเนาะ อ่าวิ่งบนล่างสี่กับศูนย์เด่นเท่าๆกันอ่าเลขสามตัวก็สี่เก้าหนึ่งอ่าศูนย์เก้าสามหนึ่งสามเจ็ดเลขสองตัวสามสองอ่าเก้าสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งแปดสามกันครับผม อ่ะสำนักต่อไปอ่าเลขลับมีที่มาอ่าเลขลับมีที่มา เลขปลดหนี้งวดนี้จะปลดหนี้ได้หรือไม่อ่ะ จับคู่ไม่มีวิ่งนะพี่น้องชมนะเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมแปดศูนย์กับหกสามสอง อ่าหางแขนแขนพี่ชมเนาะอันนี้เลขปลดหนี้นะพี่น้องเนาะ อ่ะมาตามปู่ธุดงค์ลึกลับกันนะครับพี่น้องปู่ธุดงค์ลึกลับกัน ให้มาเม็ดอ่าแขนแขนขึ้นกันพี่น้องชมอ่าสี่สอง อ่าเลขสามตัวสี่สี่สองนะครับผมบนล่างกันนะครับพี่น้อง อ่ะนี่คือปู่ธุดงค์ลึกลับกัน อ่ะไปกันพี่น้องชม จะลูกสาวปูอ่าสามแปดจากชัยภูมิโทรมาด่วนนะครับพี่น้อง ให้เน้นนะเลขสามตัวหนึ่งแปดสามหนึ่งเจ็ดสามนะครับพี่น้องชม อ่ะส่วนเลขปู อ่าเลขปูสามแปดก็ สี่สามหกสามสี่หกส่วนลูกสาวปูสี่สองกับสี่เจ็ดนะครับผม อ่ะเบิ่งท่านบ่พี่น้องพี่ เบิ่งท่านบ่พี่น้องอ่ะรีบรีบหน่อยนะพี่น้องชมเนาะ อันนี้วิ่งบนอ่ะวิ่งบนสิบล้านของปูสี่ห้านะครับผมปูสี่ห้าแปดกับเก้ามาหนึ่งตัวอ่ะจับคู่ให้ก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผมอ่ะมา อ่ะสำนักต่อไปอ่าหลวงพี่แขกนะครับผมหลวงพี่แขกซึ่งเอสได้ไปถ่ายอ่าทำมาเมื่อวานบุญกฐินนะครับได้มาศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับผมศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ตัดเอาในนี้อ่าเลขวิ่งเจ็ดกับหนึ่งบนล่างครับพี่น้องผู้ชมบนล่างกันไปเลยอ่าหลวงพี่แขกให้มาเม็ดเดียวเหมือนกันนะครับผมอ่าส่วนเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับพี่น้อง เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวอ่า มีเลขในตารางก็มีสองมีห้ามีศูนย์มีสี่มีแปดมีหนึ่งอ่าจับคู่ก็สี่หนึ่งสี่สองสี่ศูนย์ อ่าแปดหนึ่งแปดสองแปดห้านะครับผม นี่เรียกในตารางกันนะครับ อ่ะมาดูต่อไปอ่าเก้าแปดพารวยอ่าเลขในตารางเหมือนกันนะครับผม บนล่างนะครับพี่น้องพี่อ่าจับคู่อ่ะเลขในตารางก็มีหกสี่ห้าอ่าเจ็ดเด่นเจ็ดนะครับผมอ่าหนึ่งแปดสองนะครับผมจับคู่ก็เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดสี่แปดนะครับผมเลขสามตัวส่วนเลขสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่แปดนี่ครับผม ของเก้าแปดพารวยของผมเองนะพี่น้องส้มเนาะ อ่ะไปกันเร็วๆพี่น้องส้ม ไปกันเร็วๆนะครับ ของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับของปู่ห้าเจ็ดแปดนะรอแต่เลขขันน้ำมนต์อ่าเลขนัดขันน้ำมนต์เท่านั้นอ่าเลขนี้เลขคำนวณก็ออกมาแล้วให้วิ่งบนเก้าอ่าเก้าหกเก้าแปดเก้าเก้านะครับผมวิ่งบนวิ่งล่างสองคือเก้าสองนะครับพี่น้องชมนี่คือปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมปู่ห้าเจ็ดแปดให้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเหมือนกันเอาให้ให้บนสามเม็ดให้ล่างเม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม อ่ะมาดูกันต่อไปอันนี้วิ่งล่างของพ่อแต้มกันชมเนาะ วิ่งล่างของพ่อแต้มกัน ให้วิ่งหกนะครับผมอ่าวิ่งหกล่าง จับคู่ก็หกหกหกแปดหกเก้าสี่หกสี่แปดสี่เก้าเน้นที่สี่เน้นที่หกเก้านะชมเนาะนี่คือพ่อแต้มนะครับผม สำนักต่อไป เซียนกันอเนกนะครับผมเซียนกันอเนกนะครับผมงวดที่แล้วจับคู่ เลขในตารางเข้ากันตรงๆทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ให้เก้า หกสาม ศูนย์ เจ็ด สี่อ่ะจับคู่ออกมาก็เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าสามอ่ะศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม เจ็ดสามนะพี่น้องชมเนาะให้เลขสามตัวมาตัวเน้นก็คืออ่ะเก้าเจ็ดสามนี่ครับผมนอกนั้น เอฟ ซี พิจารณาและแคปหน้าจอเอาไว้พี่น้องชม อ่ะมาดูคำนับต่อไป อ่ะปูเจ็ดสองนะพี่น้องชม ปูเจ็ดสองให้มาเม็ดเดียวแข็งๆขึ้นกันพี่น้องชมให้มาเม็ดเดียวแข็งๆศูนย์ สอง ห้าตัดเล่นหกประตูศูนย์ สอง สอง ห้า ศูนย์ ห้าอ่าสอง ศูนย์ ศูนย์ สองตัดเล่นหกประตูนะครับพี่น้องให้มาเม็ดเดียวแข็งๆขึ้นกัน แข็งอีดีพี่น้องพี่น้องชม อันนี้เอาเลขพิชิตความรวยของปู่สี่ห้าเหมือนกันพี่น้องชมเนาะเลขพิชิตความรวยของงวดที่แล้วแตกอ่า แตกล่างกันนะพี่น้องชมเนาะงวดนี้อ่าให้วิ่งบนล่างวิ่งหกบนล่างจับคู่มาอ่าหกเก้า สองหก สองเก้าเน้นที่สองเก้านะให้มาสามหางแข็งๆพี่น้องชมเนาะ บ่หลายหางพี่น้องแต่ละสำนักแอดจะคัดเอาเน้นๆกันทั้งนั้นนะครับพี่น้องเอาแต่สำนักที่เข้ากันทั้งนั้นนะพี่น้องชมเนาะปู่สามแปดนะปู่สามแปด ของปู่สามแปดอ่ะทำไมมีสอง อ่ะสองก็อ่านไปพี่น้องเนาะแต่ของปู่สามแปดอย่างเดียวสี่สาม สี่สอง หกสอง หกสามวิ่งรูดสี่นะครับปู่สามแปด อ่ะ สำนักต่อไปนะครับผมสำนักต่อไป เลขปลด เลขปู่โคราชนะพี่น้องปู่โคราชเลขในตารางปู่โคราชงวดที่แล้วเข้าอ่าศูนย์หก บนนะครับพี่น้องศูนย์หกบน เจ็ดศูนย์ล่างบนล่างกันตรงๆเลยพี่น้องชมงวดนี้ให้มาเลขในตารางก็แปด ห้า สอง เก้า หก สามจับในนี้ จับออกมาแปดสอง แปดสาม แปดหกเด่นเด่นที่แปดได้พี่น้องชมนะ แปดเก้านะครับผมเท่าๆกันนะครับเน้นที่ เด่นที่แปดนะครับผมให้มาสี่หางไม่มากผู้ชมเนาะ ปูบ้านเสริมนะครับปูบ้านเสริมงวดที่แล้วก็เข้าเจ็ดศูนย์นะครับพี่น้อง ให้เข้าเจ็ดศูนย์งวดนี้ให้วิ่งแปดไม่เดียวบนละอ่าเน้นล่างนะครับพี่น้องชมบนล่างเน้นล่างอ่าแข็งๆที่กันพี่น้องชมแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปดนะครับผม นี่ก็ เน้นเหมือนกันแปดแปดเน้นแปดแปดนะครับพี่น้องอ่ะสำนักต่อไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สำนักต่อไปเพื่อบ่ให้การเสียเวลากันนะพี่น้องชมเนาะเพื่อบ่ให้การเสียเวลาแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วอ่า นะครับผมนี่ครับ วิ่งรูดนะ ของช่างคมช่างคมงวดที่แล้วเข้าที่เจ็ดเข้าที่ศูนย์หกบนนะครับพี่น้องงวดนี้จะแตกกันอีกหรือไม่นะครับผม วิ่งรูดหนึ่งกับสอง วิ่งหนึ่งกับสองเด่นที่หนึ่งก็หนึ่งหกหนึ่งห้าถ้าสองมาก็สองหกสองห้าให้มาเต็มสูตร เต็มสูตรของช่างคมนี้ ก็จะเป็นนะครับ เต็มสูตรของช่างคมก็จะเป็นที่ สี่คู่เท่านั้นนี่ครับ สูตร ของแอดเองนะครับสูตรสุดท้ายนะครับพี่น้องสุดท้ายของ สุดท้ายของคลิปนี้นะครับพี่น้อง สิบเก้าสำนัก วิ่งล่างงวดที่แล้วเข้ากันที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตรงๆวิ่งเจ็ดนะพี่น้องงวดนี้ให้วิ่งหกกับสี่นะครับเด่นที่หก หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เก้า ออกให้ งวดที่สิบเอ็ดนะผู้ชมเนาะงวดที่สิบเอ็ด ออกคลิปเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับพี่น้องนี่คือหลักฐานให้พี่น้องชมนะอ่ะ อ่ะสิบเก้าสำนักมาดูกันให้พี่น้องชมว่า อ่ะจะชนกันที่ตัวไหนอ่ะ ใจจดใจจ่อกันมาดูกันนะครับพี่น้อง อ่ะเขียนไว้เพื่อมาให้ อ่าช้าและก็เสียเวลา มาดูกันนะครับว่า อ่ะนี่ครับงวดที่แล้วทำให้ อ่านะครับผมทำให้บน หมดไปแสนบาทพี่น้องที่ อ่าสรุปสิบเก้าสำนักวิ่งรูด อ่าวิ่งชนกันบนล่าง แอดให้มาห้าตัวห้า ห้าตัวงวดนี้แอดจะให้สี่ตัวนะครับผมส่วนจับคู่อ่าจับคู่ก็จะให้หกตัวเหมือนเดิมนะผู้ชมเนาะให้หกตัวเหมือนเดิมอ่าเด่นที่เจ็ดเจ็ดศูนย์เข้ากันตรงๆคงจะถูกกันเยอะอยู่พี่น้องชมคงจะโชคดีกันอยู่นะ อ่ะงวดนี้มาเป็นจังไดกันพี่น้องชมมาเบิ่งกันอ่ะ มาเบิ่งกันพี่น้องซี่ครับผม อ่าวิ่งรูดอ่าวิ่งบน นะ เลขวิ่งที่ชนกันบนล่าง นะครับมาตัวไหนกันนะครับผมมาดูกันครับผม มาดูกัน มาสี่ สี่อันดับหนึ่ง อันดับที่สอง หก อันดับที่สามแปด อันดับที่สี่เก้านะครับผมให้ไปสี่หางสี่ตัวสี่อ่าสี่เลขวิ่งจะให้สี่งวดที่งวดที่แล้วแอดให้ห้างวดนี้แอดให้หกคัดออกมาได้หกนะครับผม ที่ชนกันมากที่สุดนะครับผม อันนี้เก้า สำนัก นะครับที่ชนสี่ อ่าส่วน ส่วนหกนี้แปดสำนักนะครับผมที่ชนกันนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะที่ชนกัน แล้วก็แปด ชนกันนี่ห้า สำนักกันนะครับ ห้าสำนัก ส่วนเก้าชนกันที่ห้าเหมือนกันนะครับพี่น้องห้าสำนักกันอ้าวสรุปแล้ว เลขที่มาแรงที่สุด งวดนี้มาอันดับหนึ่ง คือสี่ อ่าฮะวิ่งที่วิ่งที่ชนกันมากที่สุดคือสี่เด่นที่มากที่สุด อ่าที่สองก็หก ที่สามก็แปดที่สี่ก็เก้าเด่นตามลำดับลงมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับเลขวิ่งคันที่ชอบขาวิ่งขารูด เอาไปวิ่งได้ไม่เคยพลาดนะพี่น้องชมแอดคัดออกมาให้อย่างดี ออกมานะเข้ามากันติดติดกันในพี่น้องชมสิบเก้าสำนักสรุปกันมาหลายงวดเข้าตลอดนะพี่น้อง เอาทีนี้มาดูกันนะครับเพื่อนพี่น้อง เลขจับคู่ที่ชนกันบนล่างนะพี่น้องเนาะเลขจับคู่ที่ชนกันบนล่างแอดจะให้หกคู่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องไปคัดเอาต่ออีกรอบนึงนะครับพี่น้องถ้าโดนใจ เอฟ ซี กันเอามาอันดับหนึ่ง มาอันดับหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับผม อันดับสอง สี่หนึ่ง อันดับสาม สี่แปด นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม ที่มามากที่สุดนะครับผม อันดับสี่ เจ็ดหนึ่ง อันดับห้าหกสาม อันดับสุดท้าย สี่ศูนย์ นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะถ้าตรงใจ เอฟ ซี ท่านใดอ่ะก็ไปรีบจิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ได้นะครับผม อันนี้ชนกันที่ อ่ะกี่สำนักกัน ชนกันที่เก้าสำนัก อ่ะเอาไว้เอาไว้ด้านด้านบนดีกว่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ชนกันที่เก้าสำนัก เก้าสำนักนะครับผม ชนกันที่เก้านะครับผม อันนี้ชนกันที่ ชนกันที่เจ็ด นะครับผมชนกันที่เจ็ดสำนักกันนะครับพี่น้อง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะเราเรียกว่าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนสี่แปด สี่แปดชนกันที่เจ็ดเหมือนกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง ส่วนสี่แปดชนกันที่เจ็ด สำนัก อ่ะทีนี้มาดูกัน ส่วนนี้อาจจะเป็นตัวรอง รองลงมา เจ็ดหนึ่ง ก็ที่หก หกสำนักกันพี่น้องชมชนกันที่หก สำนัก ส่วนหกสาม ที่หกสำนักเหมือนกันนะครับพี่น้อง ส่วน สี่ศูนย์ ห้าสำนัก นี่ครับผม สรุปแล้ว มาอันดับหนึ่ง นะครับมาอันดับหนึ่งเก้าหนึ่ง งวดนี้ จะมาเหมือนงวดที่แล้วกันไหม เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณากัน เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับผม สี่แปด เจ็ดหนึ่ง อ่ะเจ็ดหนึ่งก็ชนกันหลายสำนักเหมือนกันหกสำนักกันเต็มๆ หกสาม ก็หกสำนักที่ชนกัน ส่วนสุดท้ายสี่ศูนย์ชนกันที่ห้าสำนัก ไปกับบนล่างกันนะพี่น้องชมเด้อ ไปกับบนล่างกันนะครับ หรือ เอฟ ซี จะเรียกแทง จับหยิบสลากกินแบ่งบนอย่างเดียวก็ได้หรือจะล่างอย่างเดียวก็ดีนะชมเนาะเอานี่ครับคือสรุป สิบเก้าสำนักดัง สรุปคือเก้าสำนักดังที่ชนกันเลขวิ่งมาอันดับหนึ่ง สี่อันดับสอง หกอันดับสาม แปดอันดับสี่ เก้า ส่วนเลขจับคู่ที่ชนกันมากที่สุดมาอันดับหนึ่ง เก้าหนึ่ง อันดับสอง เก้าหนึ่งอ่า สี่หนึ่งนะครับพี่น้องที่อ่านผิด ส่วนอันดับสาม สี่แปด อันดับที่สี่ เจ็ดหนึ่งอันดับที่ห้า หกสามอันดับที่หก สี่ศูนย์อ้าวแคปหน้าจอไว้เอาไป อ่า รวยๆปังๆกันพี่น้องชมเด้อกับงวดประจำวันที่สิบหก สรุป สิบเก้าสำนัก ดังนะครับผมขอไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมที่กดไลค์กดแชร์ให้อ่ะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม